สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาดูความรักของคุณนะคะ ปักแรกเนาะวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างความรักของคุณ เดี๋ยวขอพลังงานคนโสดก่อน แม่หมอจะดูคนโสดก่อนนะ แล้วก็ค่อยตามมาที่คนมีคู่นะคะ อ่า ขอพลังงานคนโสดก่อนเลยนะคะ พลังงานคนโสด คุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูคนโสดชาวราศีพฤษภ อ้าว เก้าดาบนะคะ พฤษภ อืม เจ็ดไม้เท้า เจ็ดคทา อืม เป็นไรหนอชาวราศีพฤษภนะคะ ตัวคุณเป็นคนเครียดเครียด เป็นคนคิดมากนะคะ บางคนนอนไม่หลับตื่นกลางคืนดึกดึกดื่นดื่น เป็นคนที่ทุกข์ง่าย ผิดหวังง่าย เสียใจง่าย เป็นคนคิดเยอะอะ คิดเยอะ คิดมากนะคะ ไม่ว่าอะไรนิดนึงก็เก็บมาคิด เก็บมาน้อยใจนะ ทำให้ตัวเองนอนไม่หลับ มีแต่ความทุกข์แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้คุณเจอกับสถานการณ์อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณทุกข์ใจแบบมากๆเลย รู้สึกวิตกกังวล เครียดนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ในใจของคุณค่อนข้างที่จะวุ่นวาย แต่ใจคุณต่อสู้นะ คุณคิดที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ย่อท้อแหละนะคะ แต่ว่ามันมีความเครียดเกิดขึ้นไง นะ ไม่เครียดก็มีปัญหากับใครคนใดคนหนึ่ง โดนทิ้งโดนเทหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณมีสภาพเป็นแบบเก้าดาบแบบเนี้ยนะ เห็นไหม เก้าดาบนะ นั่นแหละนะ แต่ใจคุณไม่ย่อท้อนะ คุณเป็นคนต่อสู้นะ คุณเป็นคนสู้ทุกทางด้วยนะคะ อืม เป็นคนที่มีคู่แข่งเยอะนะนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดอ่ะ คุณจะมีคู่แข่งเยอะ มีคนคอยขัดแข้งขัดขา มีคน พยายามเอาชนะคุณแบบนี้เป็นต้นก็ได้ ตัวคุณเองอาจจะดูโดดเด่นเหนือชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คนมีคนแบบต้องการที่จะเทียบเท่าคุณอะไรแบบเนี้ย เออ เป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ บางทีรู้สึกเบื่อเบื่อนะ รู้สึกเบื่อเบื่อเหงาเหงาอยากอยู่กับตัวเอง รู้สึกว่า เป็นช่วงที่ไม่สบอารมณ์กับอะไรทั้งสิ้นอะไรแบบเนี้ย เนาะ อืม หรือว่าภายนอกคุณเป็นคนดูนิ่งๆก็ได้นะคะ ดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อยที่จะแบบสุงสิงกับใคร ชอบอยู่คนเดียวนะคะ แบบนี้เป็นต้นด้วยนะ ชาวราศีพฤษภ <laughs> คนโสด อ่ะ ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณหน่อยนะ สถานการณ์ความรักของคนโสด ชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ สองดาบ คิงถ้วย อืม ตัวคุณเองนะคะ มีความสับสนเนาะคือบางทีเนี่ยมันเหมือนตัดสินใจไม่ได้นะคะมันเหมือนคุณปิดกั้นตัวเองด้วยคุณกลัวในเรื่องของความรัก ด้วยนะคะกลัวจะเจออะไรที่ไม่ดีนะคะไม่อยากเจอในสิ่งที่มันไม่ดีไม่ดีกลัวความผิดหวังนะมีการปิดกั้นตัวเองปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้อะไรทั้งสิ้นมีสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ห้าสิบห้าสิบบางสิ่งบางอย่างคุณไม่รู้จะตัดสินใจยังไงในเรื่องของความรักคุณมองว่ามันเป็นอุปสรรค มีอุปสรรคต่างๆคุณไม่เห็นความชัดเจน บางคนไม่เห็นความชัดเจนไม่เห็น เอ่อไม่เห็นหรือไม่ยอมมองก็ได้นะอืมเกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์ความรักของคุณน่ะนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนธาตุน้ำด้วยนะคะกรกฎมีนพิจิกหรือว่าชาวทางไกลนะอืมสถานการณ์ที่คุณจะเจอนะอาจจะมีคนชาวทางไกลคนราศีธาตุน้ำมามอบรักให้กับคุณก็ได้แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะเหมือนคุณจะยังมีกำแพงกั้นอยู่นะคะปิดบังปิดกั้นตัวเองยังไม่พร้อมคุณรู้สึกกลัวยังรู้สึกไม่กล้าบางคนรู้สึกว่ายังไม่ กลัวความปลอดภัยอ่ะนะคะกลัวว่าเป็นความรักที่มันไม่ปลอดภัยภัยอะไรแบบนี้นะ อืม อาจจะเป็น คนไกลก็ได้นะคะเป็นชาวต่างชาติได้หมดเลยนะคะอืมเป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวธาตุน้ำนะคะถ้าคุณจะเจอเขานะคุณจะเจอคนนี้แหละชาวธาตุน้ำแต่ว่ามีไม่เปิดใจอ่ะนะมีกำแพงกั้นขึ้นมาซะสูงเชียวนะแล้วก็กลัวด้วย นะคะคนโสดอ่ะมาดูต่อ คุณจะได้คบกับเขาไหม นะแม่หมอจะดูต่อแล้วยังไงคุณจะได้คบกับเขาไหมคะ ในเมื่อมีคนที่โผล่เข้ามาแล้วหนึ่งคนนะ ดูสิอ้าวไม่สิดูก่อนว่าเขาคนนี้เป็นใครนะคะอ่ะมาดูกันนะคะเขาคนนี้เป็นใครนะคะที่ชาวคนโสดราศีพฤษภจะเจอนะ เป็นใคร <laughs> เป็นคนที่ทัศนคติไม่เหมือนคุณแน่ๆเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณแน่ๆนะคะเขาเป็นใครอีกคะ เป็นสิบถ้วยนะเป็นคนที่มีความอบอุ่นหรือระวังการมีครอบครัวแล้วด้วยนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยดูให้ดีๆนะถ้าไม่งั้นเขาจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นมากๆเลยนะคะสามารถคบกันถึงขั้นแต่งงานทำให้คุณมีความสุขได้ด้วยอ่ะมาดูเขาคนนี้เป็นใครคะ เป็นคิงเหรียญมีความมั่นคงเลยทีเดียวแหละนะคะเขาจะมีความมั่นคงในเรื่องของจิตใจนะแล้วก็ในเรื่องของฐานะหน้าที่การงานเขาจะมีความมั่นคงมากๆอาจจะเป็นชาวธาตุดินราศีพฤษภนะคะชาวธาตุน้ำอย่างที่บอกไปกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแต่แน่นอนล่ะทัศนคติหรือ อะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะขัดแย้งกับคุณนะคะอืมมันอาจจะมีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันอะนะคะไม่ค่อยลงกันอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อบอุ่นนะคะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนคิดมากด้วยและเป็นคนใจร้อนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณปรับตรงนี้ได้คุณลองเปิดใจนะไพ่คุณก็ไม่ยังไม่เปิดใจด้วยนะคุณลองดูให้ดีๆเขาคนนี้เป็นคนที่มีความอบอุ่นแต่ถ้าเช็คแล้วว่าเขาเขาไม่ได้มีครอบครัวมาก่อนแล้วนะคะหรือไม่หรือว่าเขายังไม่ได้มีใครแบบคาราคาซังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคุณสามารถเปิดใจคบเขาได้เลยนะชาวราศีพฤษภเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยเป็นคนรักครอบครัวด้วยนะคะเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขแน่ๆแหละแม่หมอบอกเลยมีความมั่นคงทางด้านการเงินและทางด้านจิตใจด้วยนะคะเป็นคนจริงจังเป็นคนจริงใจเนี่ยแม่หมอบอกนะคุณสามารถเปิดใจคบเขาได้เลยไม่ต้องกลัวเพราะเพราะพลังงานของคุณมีแต่ความกลัวมีแต่ความ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะชาวราศีพฤษภคนโสดนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วแล้วคุณจะได้คบกันไหมคะ อืมคุณจะได้คบกับเขาไหมนะคะ เจ็ดถ้วย สิบดาบ ไม่น่าจะได้คบเนอะ เอ้ยระวังการมีตัวเลือกด้วยนะคะมันมีไพ่ เอ่อเจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะระวังการเป็นตัวเลือกไม่คุณก็เขา อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่ามีใครบางคนน่ะนะ โดนทิ้งโดนเทมาก่อนเจ็บปวดอยู่แบบนี้นะคะซึ่งยังไม่พร้อมนะถ้าแม่หมอมองก็คือยังไม่พร้อมที่จะคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างอาจจะค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะค่อยๆเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยก็ได้นะคะเด็กเหรียญก็มานะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะค่อยๆเปิดใจถ้าจะบอกว่าจะได้คบกันแบบ เปิดเลยในช่วงแรกๆเนี่ยแม่หมอมองว่าไม่ใช่ นะคะอาจจะดูๆกันไปก่อนเลือกๆกันไปก่อนแบบนี้เป็นต้นนะช่วงแรกๆนะคะ อืมบางคนยังเจ็บอยู่อ่ะบางคนโดนทิ้งโดนเทมายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครอะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ เนาะก็ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณอาจจะค่อยๆเริ่มต้นคบกันทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะชาวราศีพฤษภ อืม มันไม่ได้คบกันซะแบบทีเดียวเปิดตัวตู้มเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นค่อยๆดูกันไปทีละเล็กคุณค่อยๆเปิด นะเพราะช่วงแรกคุณยังไม่เปิดมีบางคนเจ็บอยู่ โดนทิ้งโดนเทโดนแทงข้างหลังมาอยู่นะคะ อ่ะแล้วมาดู เมื่อกี้อะไรนะถามว่า จะได้คบกันไหมเนาะอ่ะ เดี๋ยวถามอีกทีว่าถ้าคบกันแล้วจะดีไหมนะคะถ้าคุณคบกับเขาแล้วจะดีไหมคะ เด็กดาบ จะดีไหม แปดเหรียญ สองเหรียญ ถ้าคุณคบกับเขาจะดีในเรื่องของการเงิน ก็ใช่สิเขามาเป็นคิงเหรียญเลยอะเนาะ ถ้าคุณคบกับเขาแล้วมันจะดีในเรื่องของการเงิน จะทำให้คุณมีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยนะคะ เออ แต่ว่าระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจ แค่นั้นแหละ ความดื้อความเอาแต่ใจอาจเป็นคุณก็ได้อาจเป็นเขาก็ได้ แต่ดีในเรื่องของการเงินแน่ๆล่ะนะคะ เงินทองไม่ขาดมือเงินทองไหลมาเทมาเลยนะ ถ้าคุณคบกับเขานะ อ่ะมาดูคุณจะได้เจอเขาที่ไหนนะคะ จะได้เจอเขาที่ไหนคะ สามดาบ จะได้เจอตอนที่มันมีความผิดหวังอ่ะ ผิดหวังมากๆ คุณเจ็บปวดมากๆแล้วคุณจะได้เจอเขาช่วงนั้นแหละนะคะ อ่า มาดูอีกจะได้เจอกันที่ไหนยังไงนะคะ โอ้ แฮงแมน โอ้ อะไรเนี่ย ไอเจ็ดดาบนะคะ จะเจอในช่วงที่คุณทนทิ้งโดนเทนั่นแหละ มีการแอบทำข้างหลังกัน โดนทำข้างหลังกันอะไรอย่างเงี้ย นะเนี่ยคุณจะได้เจอจะได้เจอเขาตอนนี้แหละ ตอนที่คุณแบบมีความผิดหวัง มีความเจ็บปวด ไม่คุณก็เขานะ มันสลับกลับกันได้นะคะ เออ มีการเลิกลากันมาอะไรแบบนี้ หรือจะเป็นคนเก่าวะเนี่ย นะ เออ ประมาณนี้ด้วยนะ มีการแอบส่องกันมาก่อนแล้วก็ได้นะคะ แอบมองกันมาก่อนแล้วก็ได้ แล้วถึงจะได้มาคบกัน เขาอาจจะแอบดูคุณก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนโสดนะ เดี๋ยวไปต่อด้วยคนมีคู่ดีกว่า มาดูคนมีคู่กันดีกว่านะคะ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภพลังงานของคุณ แล้วก็ตัว พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้าง มา หก ถ้วย คิงถ้วย ตัวของคุณ เป็นคนน่ารักนะคะ บางคน บางคนน่ะ คุณเพิ่งคบกับแฟนเก่าป่ะ มีคนเก่ากลับมาไหมอ่ะนะคะ หรือว่าเป็นรักต่างวัยก็ได้ ต่างชาตินะคะ ต่างวัย ต่างชาติ อะไรที่มันมีความแตกต่างกับคุณน่ะนะคะ ต่างชาติต่างภาษาต่างวัยนะ คนเก่าๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ คนที่อายุมากกว่าคุณ อย่างเงี้ย เนาะ สถานการณ์ที่คุณเจอนะคะ เพิ่งคบกับคนเก่ากำลังมีความรัก in love บางคนอยู่ไกลกันนะคะ ได้กลับมาคบกันแบบนี้เป็นต้น ตัวคุณเป็นคนที่เหมือนคุณเป็นคนที่มีคนดูแลดีเนาะเออเป็นคนที่น่ารักนะคะใครเห็นใครก็อยากมอบความรักให้อยากให้การช่วยเหลืออยากให้การดูแลคุณอะไรแบบเนี้ย เกิดมาแบบมีคนเหมือนคนดูแลห้อมล้อมดูแลเอาใจใส่ ดูแลคุณดีอะไรประมาณนี้นะชาวราศีพฤษภที่มีคู่อะนะคะ เออหรือไม่ก็เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องคนเก่ากลับมาแค่นั้นเองนะคะ คนเก่ากลับมา จิตใจคุณเป็นคนอ่อนโยนนะคุณเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนที่ มีเมตตาน่ะมีเมตตากับคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มี sixth sense sixth sense คุณแรงมากเลยอะนะเป็นคนที่มี sixth sense แรงสัมผัสได้อะไรแบบนี้นะคะสามารถสัมผัสได้ ถึงสิ่งเขาเรียกว่าอะไรทางจิตวิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับหรืออะไรก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่น่ะรู้อ่ะจะรู้ก่อนอ่ะนะเป็นเป็นพวกเซนส์แรงนะคะเป็นคนมี ดูเป็นคนมีความรู้นะไม่ค่อยแต่งตัวหรือเปล่าคะคุณน่ะเนาะบางคนไม่ค่อยแต่งตัวได้นะอาจจะแบบรักในการศึกษาการเรียนรู้แบบนี้นะคะรักในการศึกษาการเรียนรู้การหาโอกาสต่างๆนะคะเป็นคนมีวิชานะเป็นคนมีวิชามีความรู้นะคะหรือว่าเป็นคนชอบสอดส่องก็ได้สอดส่องในที่นี้หมายถึงว่า หาโอกาสให้กับตัวเองเสมอๆนะคะคอยหาลู่ทางสอดส่อง อะไรแบบเนี้ยหรือว่าคุณไปส่องชีวิตคนอื่นก็ได้นะชอบส่องชีวิตคนอื่นก็ได้ เนาะ เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรมีความรู้เยอะนะดูดูเป็นคนมีความรู้เยอะอะนะดูภายนอกเป็นคนดูมีความรู้เยอะนะคะหรือว่าตัวคุณเองนะอาจจะได้ไปเริ่มต้นเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้บางคนไปฝึกจิตได้นะเออบางคนเป็นไปทำวิปัสสนาก็ได้นะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของด้านจิตวิญญาณแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะมาดูนะคะพลังงานคู่ของคุณเป็นยังไงกันบ้างชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมาขอพลังงานคู่ของคุณนะคะ เจ็ดเหรียญ โอ้ อยากรวยเนาะ Wheel of Fortune นะคะ โอ้โห Magician อะ เยี่ยมอะพลังงานเขาดีมากเลยนะเขาเป็นคนคิดแต่เรื่องของการเงินเนาะ <laughs> เขาเป็นคนแบบ ชอบการลงทุนนะคะชอบการลงทุนคิดแต่ในเรื่องของการเงินคิดแต่ในเรื่องของดอกผลคิดแต่ผลประโยชน์แบบนี้นะคะเนี่ยเฝ้ารอ รอคอยแต่ในเรื่องของการเงินหรือว่ารอคอยการกลับมาของใครบางคนก็ได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงการรอคอยนะคะการรอคอยการมองถึงผลประโยชน์ที่มันงอกเงยนะคะลงทุนไปแล้วก็อยากให้เงินมันงอกเงยได้ปันผลบ้างได้อะไร มาบ้างแบบนี้ได้ค่าเช่าได้ปันผลหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่เงินมันค่อยๆงอกเงยขึ้นมาให้เขาตลอดตลอดแบบนี้นะคะเงินไม่มากแต่ได้แต่ได้มาตลอดตลอดแบบนี้เออไม่มีหยุดแบบนี้นะคะเขาคิดแต่ในเรื่องของการเงินหรือถ้าเป็นความสัมพันธ์คือมีการเกณฑ์การรอคอยกันเกิดขึ้นเห็นไหมของคุณก็คือเป็นคนรักเก่ากลับมา เห็นไหมไพ่หกถ้วยมันจะสอดคล้องกันเลยนะเนี่ยส่วนเขาก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการรอคอยอยากวนกลับมาสานความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์อยากกลับมาเริ่มต้นกันใหม่คุณอาจจะมีเกณฑ์เพิ่งจะได้กลับมาเริ่มต้นหรือว่านะคะหรือบางคนเริ่มต้นกันไปหรือบางคนเริ่มต้นกันแล้วกลับมาแล้วก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยกำลังรอคอยในเรื่องของการกลับมา ซึ่งตัวเขาเองก็รอคอยคุณนะคะ ตัวคุณเองคุณก็อยากให้เขากลับมานะคะแล้วคุณก็อยากกลับไปด้วยเนี่ยมีเกณฑ์หมุนกันใหม่อีกรอบนึงกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะหรือไม่อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะถ้าคุณกลับมาแล้วในใจของเขานะคะอยากมีการพัฒนานะอยากมีการพัฒนาอยากมีความร่ำรวยนะคะเพราะว่าเขาคิดแต่เรื่องของเงินเห็นไหม เขาอยากมีความร่ำรวยนะอยากมีโอกาสมากๆขึ้นอยากให้ธุรกิจขยับขยายใหญ่โตอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีแบบนี้อยากคือคือถ้าคนคนนี้ถ้าเขาแข่งขันเขาต้องการขึ้นเป็นระดับหนึ่งนะแล้วเขาก็จะได้สมปรารถนาด้วยสถานการณ์ที่เขาจะเจอนะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นประสบชัยชนะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปรารถนาเลยนะสำหรับคู่ของคุณเนาะมี Wheel of Fortune มานะคะชีวิตของเขาจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนไปเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นอะไรในสิ่งที่ดีๆถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์แน่นอนแหละเขาต้องการกลับมาเริ่มต้นกับคุณ นะเอออ่ะมาดูสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ มาดูขอดูสถานการณ์ความรักของพวกคุณนะคะเป็นยังไงกันบ้าง เอ่อ อัศวินถ้วย The World อืม โอ้โห แน่นอนแหละต้องการกลับมาเริ่มต้นนะคะสถานการณ์บางคนกลับมาแล้วนะคะบางคนกำลังรอท่าอยู่นะคะจะยื่นถ้วยแล้วเนี่ยแต่ยังไม่กล้านะยึกยึกยือยืออยู่นั่นแหละจะกลับไม่ไอจะมาจะเดินหน้าหรือยังไงดีนะคะเนี่ย ยังมีความมั่นคงยังรอกันอยู่เลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะกลับมานะ เนี่ยวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมมีเกณฑ์ที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะทุกสิ่งทุกอย่างจบไปแล้วก็ผ่านกันไปนะแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีนะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีหรืออะไรที่มันไม่ดีสิ่งที่ดีๆมันจะเกิดขึ้นทุกอย่างมันจะดีขึ้น นะคะ ขอสรุปสามใบสำหรับความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะสรุปความสัมพันธ์หน่อยค่ะ อืม สุดท้ายแล้วจะได้กลับมาเป็นครอบครัวจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะเออแต่ก็ต้อง อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชัดเจนแล้วก็เหนื่อยหน่อย นะคะมีในเรื่องของปัญหาที่เข้ามาก็ต้องยังคงต้องแก้กันอยู่เสมออย่างว่าแหละทุกคนมีปัญหาหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคู่เป็นแบบนี้แหละมันไม่มีอะไรที่ราบรื่นไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่สุดท้ายก็จะได้กลับมาเป็นสิบถ้วยได้กลับมารักกันเหมือนเดิมเนาะอืม ยังไม่ต้องตั้งแง่ตั้งดาบกันมากนักนะคะให้อภัยซึ่งกันและกันนะแล้วก็กะจะได้ถ้าผ่านตรงนี้ไปนะคะเปิดใจให้อภัยจะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ